สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ สวยมากครับสำหรับรุ่นนี้ สีสวยสภาพดีมือเดียวป้ายแดงปี 2013 นะครับ กับ Mitsubishi Lancer EX ปี 2013 มือเดียวป้ายแดง เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ รถสภาพโดยรวมสวยครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ139,000 บาทนะครับ คันนี้ขายเงินสดนะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทย สีสันสวยงาม 90% นะครับ ริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ 130,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สีสวยสภาพดี Mitsubishi Lancer EX นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ กับรถปี 2013 นะครับ ได้ราคา 100,000 ต้นๆนะครับ 139,000 บาทนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ ภายในก็สวยประมาณนี้นะครับ เบาะหนังสภาพโดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยรถเดิมคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่แถวลำลูกกาคลอง7นะครับ ปทุมธานี สภาพแบบนี้นะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครที่ชอบรถสีสันสวยงามหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบสีสวยๆก็ลองชมนะครับสำหรับ EX เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ลองชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถดีรถสวยสภาพงามมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับนี่นะครับ มีคลิปรอบคันนะครับ มีรูปเยอะนะครับ ใครอยากได้รูปได้คลิปเพิ่มเติม โทรเจรจานะครับ ขอรูปขอไลน์ก็มาเลยครับ เบอร์โทรนี้ไลน์นี้นั่นแหละครับ 139,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพดี ตัวนี้อะไหล่หาได้สบายใจครับ อะไหล่เยอะนะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในแฟนเพจแฟนคลับของ Lancer ขับของ EX ขับนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมก็เป็นการรีวิวเพื่อการขายนะครับ ก็คัดเช็คสภาพเบื้องต้นมาให้กับสมาชิก ก็ถือเป็นการชี้เป้าไปในตัวนะครับ แต่ก็ยังมีรับประกันการจัดส่งนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราก็จัดส่งให้ได้นะครับ สมาชิกก็ลองพิจารณาโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยรถเดิมนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง ภายในก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆ เนียนๆ ตึงๆ ไม่ขาดนะครับ มาชมเช็ครถทดลองขับดูได้นะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด มีรูปนะครับ ใครสนใจจะดูรูปต่อก็ได้นะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับ สนใจนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สีสันโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ยางดอกมีเต็มครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนที่เหลือสนใจจริงมาชมทดลองขับได้เลยนะครับ หรือสมาชิกบ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับ เพราะว่าผมก็ศึกษาเพิ่มเติมอยู่ในกลุ่มของพวก Lancer นะครับ แต่ก่อนผมใช้ Mitsubishi Lancer Cedia ครับ ก็อยู่ในกลุ่ม Lancer มานานแล้วครับ ก็เห็นเขาใช้กันอะไหล่ก็มีนะครับ อูหรือร้านอะไหล่ในแฟนเพจนี่เลยเยอะมากๆเลยครับ ยิ่งใครอยู่แถวพระราม7นะครับ บอกเลยว่าอู่ Lancer โดยเฉพาะอยู่ที่พระราม7นะครับ ซึ่งใกล้บ้านผมนี่แหละ ก็ เก่งครับ อู่เก่งๆเยอะครับตามพื้นที่ด้านนอกก็มีนะครับ แต่ต้องเข้าไปศึกษาตามกลุ่มแฟนคลับของ Lancer นะครับ ก็จะทำให้ท่านเข้าใจรถรุ่นนี้ แล้วก็หาอะไหล่ที่ไม่แรงไม่แพงสำหรับรุ่นได้นะครับ โดยรวมก็พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่ว่าท่านชอบ ค่ายนี้หรือเปล่า ชอบสีนี้หรือเปล่า และงบประมาณมีเท่านี้หรือเปล่านั่นแหละครับ คือการตัดสินใจของสมาชิกนะครับ ที่เหลือสนใจก็ลองพิจารณาตัดสินใจดูนะครับ ถ้าชอบก็โทรเจรจามาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้จอดรถอยู่ที่บ้านน้องชายนะครับ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง7นะครับ ขาย 139,000 นะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ จับจองได้เลยครับ จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมนี่แหละครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ สวยสมบูรณ์ครบจบ 139,000 บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทย สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับ มาชมเช็คทดลองขับ พร้อมขับกลับบ้าน เอาไปโอนได้เลยครับ เอกสารโอนลอยครบ รับประกันการโอน โอนได้ทุกพื้นที่ครับ ถ้าโอนกรุงเทพก็วันเดียวได้ครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ แต่ถ้าแจ้งย้ายก็ต้องมีสัก 2-3 วันครับ ก็ลองชมนะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าไปโอนต่างจังหวัดก็ตามสเต็ปก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใครโอนกรุงเทพก็ไวหน่อย โอนตามพื้นที่ของเขานั่นแหละครับ